Estas la i albares, estas opis vi fari. De faltantas apletares, de dos dos fala.
มาเริ่มเรียนกันต่อเลยนะ ซากุไร เริ่มต้นกันที่หนึ่งต่อหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสอง ค่าโดยประมาณของสูตรนี้จะได้ ออกมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งจุดหกหนึ่งแปด รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ใช้ความยาวต่อความกว้างตามสัดส่วนนี้ เรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีทอง ถ้าหากว่าเราค่อยๆทำการเชื่อมมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกรูปในนั้นเข้าด้วยกันจนครบแล้วแล้วก็ จะได้รูปก้นหอยที่เรียกว่าก้นหอยทองคำ ก้นหอยทองคำเป็นมาตรฐานความงามนะซากุไร และเธอตรงกับมาตรฐานนั้นเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะรู้มะ อืม